ค่ะ วันนี้นะคะพิงก็จะมา เอ่อแนะนำนะคะเป็นแอปที่ให้เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์นะคะ โดยที่เราไม่ต้องรูทเครื่องนะคะ ก็ เอ่อเป็น บางรุ่นเนี่ยอาจจะเปลี่ยนได้หมดแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของที่เขายังมีพวก การใช้งานที่ยังไม่รองรับหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยากนะคะ ก็อย่างเครื่องของพิงจะเป็น Samsung นะคะ เอ เจ็ด สองพันสิบเจ็ด อยู่เลยนะคะ ก็จะเป็น Android เก้า นะคะ ก็ เอ่อจะมีฟอนต์ให้เรามาเลือกค่ะ น่ารักแค่ไม่กี่ฟอนต์นะคะ แล้วก็พิงก็ชอบฟอนต์ที่แบบมันอยู่ นอกเหนือจากการที่เขาแถมมาให้นะคะ ก็เดี๋ยวพิงจะมาแนะนำให้ฟังกันว่า ต้องติดตั้งยังไงนะคะ เพราะว่าพิงไปเจอ แอปตัวหนึ่งนะคะ ที่สามารถทำให้พิงเนี่ย เปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ แล้วก็พิงก็ซื้อฟอนต์มาจาก ข้างนอกด้วยเช่นกันนะคะ ก็คือซื้อมาถูกต้องตามลิขสิทธิ์เลยนะคะ แล้วก็ มีฟอนต์พวกที่เขาแจกฟรีนะคะ ตามแบบฟอนต์ .com อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถไปโหลดมาได้นะคะ ก็คือ จะเป็นฟอนต์ตัวนี้นะคะ นี่มันจะเป็น zfont นะคะ zfont ตัวนี้นะคะ เราไปหาโหลดค่ะ ที่ Play Store นะคะ Play Store แล้วก็พิมพ์คำว่า zfont นะคะ แค่พิมพ์แค่นี้มันก็จะขึ้นมาแล้ว นะคะ แล้วตัวนี้นะคะ อืม ตัวนี้มันจะขึ้นการอัปเดต เดี๋ยวพิงอัปเดตก่อน นะคะ เดี๋ยวปล่อยไปให้มันอัปเดตไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็ไปขึ้นตัวนั้นนะคะ แล้วก็ กลับไปที่ zfont นะคะ นะคะ เรากดเข้าไปค่ะ แล้วก็ตัว zfont นะคะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ ก็คือให้อัปเดต now ใช่ไหม พี่ไม่รู้ว่ามันต้อง อัปเดตเสร็จก่อนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะ สงสัยต้องรอให้มันอัปเดตเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ อ่า ทีนี้นะคะ ก็ อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ zfont นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ ที่แอป zfont นะคะ แล้วทีนี้มันจะขึ้นหน้านี้มา เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ โอเคค่ะ แล้วจะมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ รอมันประมวลผลนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตรงนี้ก่อนนะคะ แถบ แถบด้านซ้ายบนนะคะ มันจะเป็นแถบยาวๆเนาะ ก็เรากดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ นี่ อ้าว ลืมไปลืมไป เปิดอินเทอร์เน็ตก่อน นะคะ ว่าทำไมมันไม่ประมวลผลเนาะ มันต้องใช้กับอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะว่ามันเป็นออนไลน์เนาะ โอเค แป๊บหนึ่งค่ะ ยังไม่มา รีใหม่นะคะ เดี๋ยวเปิดในแอปใหม่ อ่ะ เปิดเข้าไปใหม่นะ อืม โอเคมาแล้ว แล้วทีนี้นะคะ ก็เปิดเข้าไปเนาะ มุมขวาบนนะคะ นี่ ที่ขีดยาวนะคะ สามเส้น เปิดเข้าไปเลย ถ้าเป็นตัวแนวนี้ แนวนี้นะคะ มันจะเป็นฟอนต์นะคะ ฟอนต์ที่มันมากับพวก Google นะคะ Google เนี่ย เราลองกดเข้าไปดูนะคะ นี่ ฟอนต์ตามนี้เลยนะคะ มันจะมีฟอนต์ภาษาอังกฤษ แล้วมันจะมีฟอนต์ภาษาไทย มันจะปนกันนะคะทุกคน นี่นะคะ คือเราต้อง ต้องไปดูว่าฟอนต์ภาษาไทยอ่ะ มันชื่ออะไรบ้างนะคะ แต่พิงจะรู้ไม่ ไม่ ไม่กี่ฟอนต์หรอกนะคะ ก็ ถ้าสมมติว่าเราเข้าไปดูแล้ว ฟอนต์อันไหนถูกใจอะไรอย่างเงี้ย เราลองเข้ามา search หาก็ได้นะคะ ในนี้ สมมติว่าพิงชอบฟอนต์นะคะ ของ ของ เอ่อ ไอติมเนาะ พิมพ์ ไอติมนะคะ นี่ แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วเราลองดูนะคะ คือทั้งหมดเนี่ยพิงดาวน์โหลดแล้วแล้วแหละ แต่ว่าเราดาวน์โหลดให้ดูนะ คือจะพิมพ์ให้ดูว่าตัวหนังสือมันเป็นยังไงนะคะ แล้วพอกดเข้าไปนะคะ กดที่ดาวน์โหลดเมื่อกี้ใช่ไหม ตรงนี้นะคะที่มันจะเป็น test font นะคะ test font style here นะคะ แล้วก็ลองพิมพ์เข้าไปดูว่าฟอนต์มันน่ารักไหมนะคะ ก็จะพิมพ์ว่าเรารักในหลวง อ่า ฟอนต์มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมเอ่ย จากนั้นนะคะให้เรากดตั้งเซตนะคะ ถ้าเราจะเอาฟอนต์นี้นะคะ เราก็กดตั้งเซตเลย ของพิงเลือกจะเป็น Samsung ค่ะ แล้วก็ลงมาข้างล่างสุดนะคะ จะเป็นเวอร์ชันเก้า อ่า พอถึงตรงนี้นะคะ เขาจะบอกว่า please install zfont package นะคะ ของ zfont นะคะ after install you need to follow instructions นะคะ แล้วก็กดโอเค อ่า โอเคไปนะคะ พอเราโอเคไปแล้วนะคะ มันจะนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเค มันจะมาแล้วนะคะ ติดตั้ง อ่า ติดตั้งนะคะ ฟอนต์นี้จากของ zfont นะคะ แล้วก็กดติดตั้งเลย โอเค รอแป๊บหนึ่งค่ะ กำลังทำการติดตั้งอยู่นะคะ เราต้องรอเขาก่อนนะคะ ก็กดเสร็จสิ้น โอเคนะคะ จากนั้นมันจะไปที่หน้าทีมค่ะ อันนี้เป็นธีมของของ Samsung นะคะ แต่ถ้าของใครเนี่ยที่มันไม่ได้ไปที่หน้านี้นะคะ ก็เราก็กดตรงที่หน้าจอนะคะ กดค้างไว้ เดี๋ยวพิงจะทำให้ดู กดกลับก่อนแล้วกันนะคะ yes อ่ากดที่หน้าจอค้างไว้ค่ะ แล้วก็มันจะขึ้นด้านล่างเห็นไหมคะ แล้วก็กดไปที่ทีมนะคะ มันก็จะขึ้นเหมือนกันนะคะ นี่ แล้วเราไปตรงที่ my stuff นะคะ my stuff ช่องสี่ช่องอะค่ะ เห็นไหมเอ่ย ช่องสี่เหลี่ยมสี่ช่อง ช่องแรกนะคะ my stuff นะคะ แล้วก็เรากดไปที่นี่ค่ะ wallpaper ที่เขียนว่า zfont นี่นะคะ ด้านบนนะคะ เป็นตัวกลางเนี่ย zfont font package นะคะ สีชมพูนี้แหละนะคะ สีลูกกวาด แล้วกดเข้าไปเลยนะคะ เลือกใช้เป็น wallpaper อ่า เป็นธีมของ zfont นะคะ ไม่ใช่ wallpaper เป็นธีมนะคะ แล้วก็กดใช้งาน หลังจากนั้นนะคะ มันจะติดตั้งของธีมฟอนต์นี้ แล้วก็ทีนี้เราก็เข้าไปตรงที่ตั้งค่าค่ะ ตั้งค่านะคะ แล้วเราก็เข้าไป หรือว่าถ้าเป็นของบางยี่ห้อนะคะ มันไม่ได้อยู่ที่จอภาพ เราก็ต้องเลือกที่มันเขียนว่าอะไรก็ได้ที่ให้เข้าไปตรงที่แบบอักษรและการซูมหน้าจอนะคะ ก็เข้าได้เหมือนกันนะคะ อ่า และทีนี้เราจะมาถึงตรงนี้แล้ว มันจะเป็นเห็นไหมเอ่ย อันนี้คือด้านล่างนะคะ ด้านล่างมันจะเป็นแบบอักษรนะคะ ก็พิงกดอ่า install ไว้เยอะนะคะ เนี่ยจะเป็นที่บางตัวก็พิงซื้อมานะคะ แล้วก็บางตัวก็จะเป็นที่พิงโหลดมาจากของพวก zfont ของพวก ฟอนต์ .com อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งตัวนี้พิงก็จะซื้อมานะคะ เราก็จะเลือกได้เลยค่ะในเนี้ยว่าเราต้องการแบบฟอนต์แบบไหนนะคะ ส่วนตัวเมื่อกี้เราก็เลือกตัวนี้นี่ไงค่ะ มันก็จะมีมานะคะ ตัวนี้ อ่าสมมติว่าพิงกดตัวนี้นะคะ เป็นของอ่าไอติมเนาะ แล้วก็กดเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ฟอนต์มันก็จะเป็นฟอนต์ของไอติมนะคะ นี่นะคะ เนาะ เออก็ใครถ้าใครอยากจะทำนะคะ ก็ทำได้เลยเนาะ แต่เดี๋ยวพิงจะกลับไปเป็นฟอนต์เหมือนเดิม เพราะว่าพิงชอบฟอนต์นี้อยู่นะ โอเคค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าทำไม่ได้ก็สอบถามด้านใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็โอเคสำหรับวันนี้มาบอกแค่นี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ